มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กองทัพภาคที่หนึ่งแถลงการด่วนหลังมีข่าวให้เปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Facebook กองทัพภาคที่หนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทพหนึ่งชี้แจงไม่มีการสั่งการให้เปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูล อ้างทหารได้รับแจ้งให้เตรียมเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดิน ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กองทัพภาคที่หนึ่งขอเรียนชี้แจงว่าไม่มีการสั่งการให้เปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาในความรับผิดชอบของกกล.บูรพาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วแต่อย่างใด โดยกองทัพภาคที่หนึ่งยังคงยึดถือปฏิบัติตามนโยบาย การปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบเช่นเดิม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ